สวัสดีจ้า ตอนนี้ยายต้อยอยู่วัดอรัญวิเวก อรัญวิเวก อำเภอแม่แตงจ้ะ มาทำบุญ มาทำบุญวันครบรอบหลวงปู่เปลี่ยน ธรรมทีโป พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ยายต้อยสิพานำเสนอหลายสิ่งหลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง ผู้คนก็มามากมายจ้ะพี่น้อง อยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางมาไกลจ้ะ แปดร้อยเก้าร้อยโล เพื่อจะมางานนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่
ตอนนี้ไปเชิญทุกท่าน
มางานครบรอบวันมรณะของหลวงปู่เปลี่ยนเจ้าค่ะ
ให้ทุกท่านได้ตั้งใจ
ยายต้อยก็สิพาชมภาพบรรยากาศ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าพร้อมกันเลยนะครับ
บรรยากาศ สาธุเจ้าค่ะ
อะระหะ
ผู้คนก็มามากมายหลาย ทุกหมู่ทุกเหล่าที่มาทำบุญจ้ะ อยู่อำเภอแม่แตงเมืองเหนือจ้ะ พระคุณเจ้าเพิ่นกำลังบูชาพระรัตนตรัย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ผู้คนก็มามากหลาย
อะระหะโต
หลายหน้าหลายตาพี่น้อง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อาหารถวายพระคุณเจ้า
สัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทำพิธีทางศาสนาก่อน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่อยจั่ง ค่อยจั่งถวายอาหารพระคุณเจ้าจ้ะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มังสรณังคัจฉามิ พระคุณเจ้าก็มามากมายหลาย
สังฆังสรณังคัจฉามิ
<coughs> มาทำบุญจ้า
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ก็จะมีโรงทานข้าวต้ม
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โรงทานที่ไปเฮ็ดไว้เนาะโรงทาน ในงานบุญละจ้ะ โรงทานปาท่องโก๋
ตติยัมปิ
เอาหน่อยเถอะ เด้
อามะ
เออ อันนี้จะเป็นโซนโรงทาน
เอระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอ อันนี้เป็นปลาท่องโกกับขนม น้ำเต้าหู้ นะคะน้ำเต้าหู้ แต่มีโรงทานหลากหลายเยอะแยะจ้ะโรงทาน เยอะแยะ
กาธัมมาเนวะนัสเนนะนะ
พระคุณเจ้ากำลังทำพิธีสงฆ์จ้ะ
ปะหะตบะเหตุกาธัมมา อาจยกามิโนธัมมาปัจจยกามิโนธัมมาเนวะจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธัมมา เจตาธัมมาเจตาธัมมาเนวะเสตานาเสตาธัมมา ปาริตาธัมมามหคตาธัมมาอัปปมานาธัมมา
พระคุณเจ้ากำลังทำพิธีทางสงฆ์
ปาริตารัมมนาธัมมามหคตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมา อิมินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา มิเอนอัตนิยตาธัมมาสัมมัตนิยตาธัมมานิยตาธัมมา มาการามนาธัมมามาคาเหตุกาธัมมามัคคติปฏิโนธัมมา โอปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาณิโนธัมมา อา โสตธาตุสัทธาธาตุโสตวิญญาณธาตุ ขานาธาตุกันธธาตุกานะวิญญาณธาตุ จิวหาธาตุรสธาตุจิวหาวิญญาณธาตุ กาย โพธพนาตุกายวิญญาณธาตุ มโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุ มหาวิ สินตริยานิ จาคุนตริยังโสตินตริยังโสตินตริยังจิวินตริยังกายินตริยังมนินตริยัง
ทำบุญครบรอบหลวงปู่เปลี่ยนคนมามากมายเยอะแยะจ้ะ
อิ นตริยังปุริสินตริยังชีวิตินตริยัง
ที่วัดอรัญวิเวกอำเภอแม่แตง
โส ตินตริยังโดกินตริยังโดมนัสสินตริยังโดมนัสสินตริยังอุเปกินตริยัง สัตตินตริยังวิริยินตริยังสตินตริยังสมาธินตริยังปัญ ขสมุทัยโยอริยสัจจัง
บริเวณรอบๆ
ทุกขนิโรธอริยสัจจัง ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจัง
อวิชชาปัจจยสังขารา
สังขาราปัจจยวิญญาณัง วิญญาณปัจจยนามรูปา นามรูปปัจจยสลายตนัง สลายตนะปัจจยปัสโส ปัสสะปัจจย
เวทนา
เวทนาปัจจยตัณหาตัณหาปัจจยอุปาทานัง อุปาทานปัจจยภโว ภวะปัจจยชาติ
ผู้คนก็มาหลากหลายจ้ะ
ติปัจจย
มาทำบุญ
มรณัง
โสกะปริเทวทุกข
โต อุปา
อาหารที่จะถวายพระคุณเจ้า
ภวะนิโรโธ ภวะนิโรธา
มีเยอะแยะมากมายเจ้าค่ะ
ชาตินิโรธาชรามรณัง
อาหารถวายพระคุณเจ้า
ทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ เอวเมตัสสะเกวลัสสะมุขคันทัสสะ นิโรโธโห ติ
ยังปัตตามาติกาปะทังกนามาเส เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อาทิปติปัจจโย
พระท่านกำลังสวด
อันตรปัจจโย
สามานันตรปัจจโย อาจารปัจจโย อัญญา อาติปัจจโย
บรรยากาศในงาน
ติปัจจโย
หลวงปู่เปลี่ยน
วิเองกัตตปัจจโย
อาวิกัตตปัจจโย
โสภะคะวะ
โรงทานก็มากมายเยอะแยะ
สัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร
พระคุณเจ้ากำลังทำ
ธรรมนา
พิธีทางศาสนา
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโต
โรงทานเยอะแยะมากมาย
ติโก ปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิโย
อันนี้โรงเป็นโรงทานอีกฝั่งหนึ่ง เป็นโรงทานอีกฝั่งหนึ่ง
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัต
โรงทานมีทั้งสองฝั่งจ้ะ
ตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต อาหุนายโยปาหุนายโยทักขิ
ชมบรรยากาศในงานวัดบุญปู่เปลี่ยนจ้ะ หลวงปู่เปลี่ยนธรรมทิโป ก็มีโรงทาน หลายเยอะแยะ มากมาย อยู่เชียงใหม่อำเภอแม่แตงเจ้า เป็นบรรยากาศโรงทาน รอใส่บาตรพระคุณเจ้า
ครับตอนนี้ ท่านผู้มีเกียรติ ชุดแรกนะครับคุณ คุณนะครับ
โรงทานตะโก้จ้า เก็บบรรยากาศหลายๆ อันหลายๆแนวมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
คุณจตุพรอุตโม
ตัวตัวเทศ
อาม่าเกตแก้วสิริชัยเจริญ
ละ
คุณสำเนานางประนอม
โรงทานทางนี้หลายหลาย โรงทานทางนี้
มีบำรุง
โรงทานอ้อมไปทางหลายหลายโรงทานไปเบิ่งไปเบิ่ง
คุณอารยาวงหงกุล คุณคำแปงชงเกต ชงเกศร
โอ้ยบ่อึดหม่อง เออพุ่น ย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่ง โอ้ย โบสถ์วิหารงามคักพี่น้องเบิ่งนี่ มันบรรยากาศ
คุณอุสา
มาทำบุญ
ชโครเอ็นคุณวราพรเชื่อมั่น
ทำบุญหลวงพ่อเปี่ยมหลวงปู่เปี่ยม
คุณเฉลิมโรจน์คุณนิชาพรพร้อมลูกๆคุณปราณิสา ทรงธนนันท์คุณวิชาญขัตติยะ
งามหลายพี่น้องประเพณีทางชาวเหนือ
เพราะนั้นเชียงใหม่เรา
พระคุณเจ้ากำลังบิณฑบาตจ้ะ
นะครับ เราได้ร่วมใจกันบำเพ็ญบุญถึงพระมหาเถระนี้ นะครับ เป็นที่น่าปีติยินดีสองกรกฎาคม วันที่สองกรกฎาคมอย่าลืมนะครับ วันมรณภาพหลวงปู่แหวนสุจินนมหาเถระวัดดอยแม่ปัง ท่านศรัทธาสาธุชนไปร่วมกันใส่บาตรอย่างนี้นะครับเจ็ดนาฬิกา ผมบอกไว้ก่อนนะครับยังไม่มีกำหนดการแต่ผมบอกไว้ก่อนละ ท่านอาจารย์หมอท่านมาบิณฑบาตด้วย ท่านจะได้ไปเตรียมงานสองกรกฎาคม อ๋อท่านท่านให้เอาโปรโชมา ท่านน่าใครไม่รู้
พระคุณเจ้ากำลังบิณฑบาตจ้า ตอนนี้ทางเมืองเหนือ อยู่วัดหลวงปู่เปียน ที่วัดหลวงปู่เปียน ญาติโยมสาธุชนก็มาใส่บาตร ขออนุญาตนะเจ้าค่ะขออนุญาต ถ่ายรูป พระเถระพระคุณเจ้าก็มา ท่านกำลังจาริกบิณฑบาตเจ้าค่ะ
ตุ่มเตรียมไว้ให้
เมื่อเช้านี้มีคุณโยมท่านหนึ่งท่านบอกว่า ผมบอกว่าพระประมาณสองร้อยรูปท่านบอกว่าไปแผ่วจัดใดเราเรามานับพอกันไปเชื่อ ครับ
พระคุณเจ้ากำลังรับบิณฑบาตแต่ว่าเพิ่นคือบิณฑบาตสวยกว่าทางบ้านเฮาเนาะทางเมืองเหนือเนาะ บิณฑบาตสวยจ้ะ บิณฑบาตสายน่ะแม่จ้ะ ยังเป็นมื้อบุญก็บ่จักเนาะ เป็นมื้อบุญก็บ่รู้
ครับเมื่อกี้พูดบอกว่าทหารหาญมาช่วยงานไม่ใช่นะครับตชดจากค่ายดารารัศมีและนเรศวร ขออนุโมทนากับท่านผู้บังคับบัญชาไว้ด้วยและขอ บุญญาธิการของหลวงปู่จงปกปักรักษาคุ้มครองป้องกัน ทหารหาญทุกคนที่มาช่วยงานได้รับบุญเหมือนกัน
รับกำลังรับบิณฑบาตจ้ะ
ท่านมารับบาตรก็เป็นไวยาวัจจมัยตามภาษาพระคือบุญในการช่วยขวนขวายในกิจอันชอบนะครับ อ่าท่านใดอ๋อได้มาแล้วเจ้าของมาแล้วโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ของ
พระคุณเจ้ากำลังรับบิณฑบาต
ของ มณฑลพิธีแห่งนี้ นะครับที่ได้รับผมแจกรอหลวงพ่อไปข้างหลังผม
อยากได้ชาเขียวลูก
ไม่
ชาโอเขียวชาเขียว จ้า อยากได้ชาเขียวค่ะ
เมื่อเมื่อเช้านี้ผมบอกขอความสงบกับพี่น้องทั้งหลายนับแล้วหนึ่งสองสาม นาทีก็ไม่เสร็จ สองนาทีก็ไม่เสร็จ
สาธุเจ้า
เป็นที่น่าอนุโมทนาครับ
สาธุสาธุ
หลวงปู่ นะครับหลวงปู่ที่เราเรียกกันตอนนั้น
เจริญเจริญรุ่งเรือง
หลวงปู่ดำ
อย่าเก็บอย่าจนนะลูก
ปัญญาอนุภา
อย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าใครนะจ๊ะทุกคน
คนอายุครบเจ็ด
อยู่ดีมีแห้ง
นะครับแปดสิบสี่ปี ในวันที่ สิบห้า สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ถ้าติดใจหรือว่าชอบในรสชาติสามารถแวะไปที่สาขาแยกแม่มาลัยได้เลยนะคะ
นี่ก็เสร็จแล้วจ้าจะกลับแล้วจ้า จะกลับอุดรแล้วที่นี่ ยายต้อยก็สิขอปิดคลิป ขอขอบคุณ เอฟ ซี กับ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเยี่ยมมาชม ทำบุญวัด
สายบนนี่เคลียร์เลยเลยเนาะครูบาเทศมาเทระท่านมานั่งหมดแล้ว
อรัญหลวงปู่เปลี่ยนก็เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่สองสายที่สองก็เริ่มเข้ามา
จะกลับแล้วจ้า ก็ญาติโยมเพิ่นก็ใส่บาตรจ้ะพวกทำบุญทำศีล
เอาข้าวมาก่อนนะ ข้าวถ้วยชามขึ้นมาแล้วก็จานขึ้นมา
ก็จะกลับแล้วค่ะ
จะได้มีมีช้อนตัก เอาขึ้นมาหรอกเอาไว้นั่นแหละ
กลับแล้วค่ะ อุดรบ้านเรานะนะจ๊ะ ทุกคนบ๊ายบาย แม่แตงจ้าบ๊ายบายเชียงใหม่ ขอบคุณหลายๆ